ปลี่ยนไส้กรองอากาศของเครื่องยนต์ ถ้าไม่เปลี่ยนจะเกิดอะไรขึ้น สามารถใช้ปืนลมแรงดันสูงทำความสะอาดให้ใช้งานได้อีกไหม ส่วนไส้กรองอากาศราคา 20 บาท กับไส้กรองอากาศราคา 100 บาท มีความแตกต่างอย่างไร วันนี้เราจะพูดถึงหลักการทำงานของไส้กรองอากาศอย่างละเอียด รวมถึงการเปลี่ยนและบำรุงรักษาในชีวิตประจำวัน และจะอธิบายให้ชัดเจนว่าควรเลือกประเภทไหน หลังจากดูแล้วจะทำให้เจ้านายประหยัดเงินในการซื้อไส้กรองอากาศได้ ประหยัดเงิน 90 บาทได้ ไส้กรองอากาศคือหน้ากากเครื่องยนต์ มีจุดประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์ดูดซับอนุภาคขนาดใหญ่ในอากาศ เพียงแค่มีอนุภาคที่เข้าสู่ภายในเครื่องยนต์ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 20 ไมครอน ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้เกิดการสึกหรอที่ผิดปกติต่อเครื่องยนต์ และไส้กรองอากาศจะอยู่ที่ตำแหน่งที่อยู่ด้านหน้าสุดของระบบดูดอากาศของเครื่องยนต์ทำหน้าที่กันฝุ่นและสิ่งสกปรกในอากาศที่เข้าไป หลีกเลี่ยงไม่ให้อนุภาคขนาดใหญ่เข้ามาในเครื่องยนต์ เมื่อเปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์จะเห็นตำแหน่งของไส้กรองอากาศ แค่หมุนสกรูแล้วเปิดฝาเปลี่ยนเองง่ายมาก รถยนต์ทั่วไปของเราส่วนใหญ่ใช้ไส้กรองกระดาษแบบแห้ง ด้านในมีโครงสร้างแบบตาข่าย สามารถกรองอนุภาคที่มีขนาดใหญ่กว่า 5 ไมครอน แต่เมื่อเวลาผ่านไปอนุภาคที่ถูกกั้นจะเพิ่มขึ้น ทำให้ตาข่ายในไส้กรองอุดตัน ซึ่งจะทำให้การเข้าของอากาศในเครื่องยนต์ไม่เป็นปกติ จะทำให้การเข้าของอากาศไม่เพียงพอส่งผลให้กำลังลดลง และคอมพิวเตอร์ ECU จะเพิ่มปริมาณการฉีดน้ำมันเพื่อรักษากำลังที่ผู้ขับขี่ต้องการ ยังจะเพิ่มปริมาณน้ำมันที่ฉีดเข้าไป เพิ่มความเข้มข้นของผสมเชื้อเพลิงในเครื่องยนต์ พูดง่ายๆคือใช้เชื้อเพลิงที่สิ้นเปลืองมากขึ้นเพื่อแลกกับกำลังที่มากขึ้น ดังนั้นยังจะทำให้การใช้น้ำมันเพิ่มสูงขึ้น และไส้กรองกระดาษยังสามารถเกิดเชื้อราได้ และสามารถถูกดูดแตกโดยเครื่องยนต์ได้ง่าย นั่นแหละลูกสูบของเครื่องยนต์ก็เหมือนกับเข็มฉีดยาที่คอยดูดขึ้นตลอดเวลา ถ้าหากไส้กรองถูกดูดขาด มันแน่นอนว่าจะดูดซับสิ่งสกปรกและอนุภาคที่ถูกกรองไว้ข้างบน เข้าสู่วาล์วของกระบอกสูบทำให้เครื่องยนต์สึกหรอ ดังนั้นไส้กรองอากาศจึงต้องเปลี่ยนเป็นระยะๆ แล้วระยะเวลานี้คือเมื่อไหร่ จริงๆ แล้วมันไม่มีเวลาที่แน่นอน เพราะว่าต่างพื้นที่ ปริมาณสิ่งสกปรกและอนุภาคในอากาศนั้นแตกต่างกัน ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนืออย่างกานซู่หรือซินเจียง ฝุ่นในอากาศมักจะมากกว่า อาจจะต้องเปลี่ยนทุก 5,000 ถึง 8,000 กิโลเมตร ส่วนทางภาคใต้ที่มีกิจกรรมอุตสาหกรรมต่ำ อากาศแทบจะไม่มีฝุ่นจากอุตสาหกรรม ไส้กรองก็จะมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น ใช้ได้ถึง 15,000 ถึง 20,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว ดังนั้นจึงต้องพิจารณาตามปริมาณฝุ่นในพื้นที่ที่ขับรถบ่อยๆ เพื่อตัดสินใจระยะเวลาการเปลี่ยน ในพื้นที่ที่มีฝุ่นมากก็จะมีระยะเวลาการเปลี่ยนสั้นลง ถ้าเราหากไม่เปลี่ยนไส้กรองสกปรกแล้วเอาออกมาฉีดด้วยปืนลมแรงดันสูง แล้วติดกลับไปได้ไหม เพราะหลายอู่ซ่อมก็ทำอย่างนั้น จริง ๆ แล้วทำไม่ได้ สาเหตุ 2 ประการประการแรกไส้กรองที่ใช้ในรถยนต์ที่บ้านทั่วไปทำจากกระดาษ ช่องว่างขนาด 5 ไมครอนนั้น เกิดจากการประสานกันของใยไม้เยื่อกระดาษ โปรดทราบว่านี่คือใยไม้เยื่อกระดาษ หากใช้ปืนลมแรงดันสูงฉีดก็สามารถเป่าฝุ่นละอองส่วนใหญ่ที่อยู่บนพื้นผิวออกไปได้ แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้ตาข่ายใยไม้เยื่อกระดาษแตกทำให้ความสามารถในการกรองลดลง ช่องว่างขนาด 5 ไมครอนกลายเป็น 50 ไมครอน มองจากภายนอกไม่เห็น แต่ภายในตาข่ายถูกทำลายอย่างรุนแรงแล้ว ซึ่งทำให้สูญเสียการกรองอากาศ สาเหตุที่ 2 ช่องว่างในตาข่ายเหล่านี้ภายใน แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยอนุภาคเล็กๆจำนวนมาก ด้วยตาเปล่าเราไม่สามารถมองเห็นได้ ฝุ่นที่อยู่บนพื้นผิวถูกเป่าลมออกไป แต่อนุภาคที่แทรกอยู่ภายในโครงข่ายไม่สามารถเป่าลมออกไปได้ มันจะยังคงอยู่ภายใน ซึ่งจะทำให้มีการอุดตันไม่ให้เครื่องยนต์ดูดอากาศเข้าสองเหตุผลนี้ทำให้ไส้กรองกระดาษไม่สามารถเป่าลมได้ต้องเปลี่ยนเท่านั้น ถ้าเพียงแค่ต้องเปลี่ยนไส้กรองอากาศนี้มีราคาถูก 20 บาท และก็มีราคาสูง 100 บาทขึ้นไป แล้วมีความแตกต่างกันอย่างไร แน่นอนว่ามี ก่อนอื่นพูดถึงไส้กรองอากาศกระดาษแห้งแบบนี้ที่ใช้กันทั่วไป แม้ว่าจะเป็นกระดาษเหมือนกัน แต่วัสดุและกรรมวิธีการผลิตก็แตกต่างกัน ไส้กรองอากาศที่ดีใช้เยื่อไม้และใยสังเคราะห์ ที่ถูกติดด้วยกาว วัสดุของมันจะค่อนข้างแข็ง ถึงแม้จะชื้นก็ไม่ง่ายที่จะเปลี่ยนรูป ในขณะที่ไส้กรองอากาศที่ไม่ดีใช้เยื่อกระดาษรีไซเคิลและแป้งกับผงหินเถ้า ซึ่งก็ใช้กาวติดเช่นกัน วัสดุมีความนุ่มไม่ใช่ของปลอม แต่สามารถผ่านการตรวจสอบได้ในต้นทุนที่ต่ำที่สุด ในช่วงแรกยังสามารถตอบสนองประสิทธิภาพการกรองของเครื่องยนต์ได้ สิ่งที่แตกต่างเพียงอย่างเดียวคือมันไม่สามารถเปียกได้ เมื่อเปียกแล้วภายในจะทำให้แป้งและผงหินเถ้าติดกัน ขนาดช่องว่าง 5 ไมครอนที่เคยสม่ำเสมอก็ไม่เกิดขึ้นอีก อาจมีบางจุดที่ขนาด 50 ไมครอน ที่บางจุดไม่มีช่องว่างเลย และยังมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนรูปและยุบตัวได้ง่าย ไม่เพียงแต่ทำให้การเข้าของอากาศติดขัด แต่ยังไม่มีประสิทธิภาพในการกรองเลย และแป้งกับผงหินเถ้าเหล่านี้ยังง่ายที่จะถูกดูดเข้าไปในเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์มีคราบคาร์บอนมากขึ้น หากใช้ไส้กรองอากาศที่ทำจากใยไม้เยื่อกระดาษและใยสังเคราะห์ที่ดีขึ้น ปัญหานี้ก็จะไม่มีอีกต่อไป แต่ปัญหาคือกลัวว่าจะใช้เงิน 100 หยวน แต่ได้ของที่ราคา 20 หยวน ไม่ต้องกังวลวิธีการแยกแยะก็ง่ายมาก ทาด้วยสารละลายไอโอดีน สารละลายไอโอดีนเองมีสีเหลือง มันไม่ทำปฏิกิริยาทางเคมีกับใยไม้และใยสังเคราะห์ หากเป็นสีเหลืองนั้นคือไส้กรองอากาศที่ดี หากบริเวณที่ทาเปลี่ยนเป็นสีดำ นั่นหมายความว่าข้างในมีแป้ง นั่นคือประเภทที่ไม่ดี นอกจากประเภทกระดาษแห้งนี้ ยังมีไส้กรองผ้าไม่ถักทอ ไส้กรองฟองน้ำ ไส้กรองใยฝ้ายเป็นต้น ค่อนข้างน้อยที่นี่จึงไม่ขอพูดละเอียด สามารถเห็นเจ้าของที่นี่ เชื่อว่าคุณได้เข้าใจเกี่ยวกับไส้กรองอากาศอย่างละเอียดแล้ว กดติดตาม วิดีโอเก่าและวิดีโอในอนาคต ล้วนเป็นเนื้อหาที่ต้องเปลี่ยนบ่อยแค่ไหน ถ้าไม่เปลี่ยนจะเป็นอย่างไร ควรเปลี่ยนเป็นไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงของโรงงานหรือไม่ วันนี้เราจะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับบทบาทและหลักการของไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง และจะพูดถึงระยะเวลาในการเปลี่ยนและบำรุงรักษาให้ชัดเจน เจ้านายที่สามารถอดทนดูจนจบ อย่างน้อยก็จะทำให้คุณไม่สูญเสียหรือถูกหลอกเกี่ยวกับไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง บทบาทของไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงคือการกรองความชื้นและสิ่งสกปรกในน้ำมันเชื้อเพลิง จากการวิจัย โดยเฉลี่ยในน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ตันมีสิ่งสกปรกประมาณ 23 กรัม และในสิ่งสกปรก 23 กรัมนั้น จะมีอนุภาคที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเกิน 16 ไมครอนจำนวนหลายล้านชิ้น หากอนุภาคที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเกิน 16 ไมครอนเหล่านี้เข้าไปในเครื่องยนต์ มันจะเหมือนกระดาษทราย ทำให้ส่วนประกอบเครื่องจักรของเครื่องยนต์เสื่อมสภาพ และยังทำให้เกิดการอุดตันในหัวฉีดน้ำมันและการสะสมของเขม่าคาร์บอนเพิ่มขึ้น ดังนั้นระบบจ่ายน้ำมันจะต้องกรองน้ำมันก่อนที่จะฉีดเข้าไปในเครื่องยนต์ นี่คือไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง ในรถดีเซลมันเรียกว่าไส้กรองน้ำมันดีเซล และวัสดุของไส้กรองนี้มักจะเป็นเส้นใยเยื่อไม้ที่ชุบด้วยเรซิน ก็คือประเภทกระดาษ ยังมีไส้กรองชนิดเคมีสังเคราะห์แต่ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหน มันมีอายุการใช้งาน ซึ่งก็คือปริมาณการเก็บฝุ่น หมายถึงมันสามารถรับปริมาณสิ่งสกปรกได้กี่กรัม และไม่ทำให้การจ่ายน้ำมันปกติโดนบล็อก รถของคุณต้องเติมน้ำมันเกิน 1 ตัน นั่นต้องการให้ปริมาณการเก็บฝุ่นของไส้กรองอย่างน้อย 23 กรัม เมื่อเข้าใจปริมาณการเก็บฝุ่นของไส้กรองแล้ว มาพูดถึงระยะเวลาการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงในรถกัน ระยะเวลาการเปลี่ยนจริงๆแล้วไม่คงที่ ที่นี่มีปัจจัยที่แตกต่างกัน 2 ประการ ในแต่ละรุ่นรถปริมาณการเก็บฝุ่นของไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงจะแตกต่างกัน และน้ำมันจากปั๊มน้ำมันเล็กมีปริมาณสิ่งปนเปื้อนมากกว่าน้ำมันจากปั๊มน้ำมันที่ถูกต้องตามกฎหมาย กล่าวโดยง่าย ถ้าไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงของรถมีปริมาณการเก็บฝุ่นมาก และมีสิ่งสกปรกในน้ำมันเชื้อเพลิงน้อย ก็สามารถขับรถไปจนถึงขยะแล้วไม่ต้องเปลี่ยนได้ ถ้าไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงของรถคุณมีปริมาณการเก็บฝุ่นน้อย และมีสิ่งสกปรกในน้ำมันเชื้อเพลิงค่อนข้างมาก ก็ต้องเปลี่ยนบ่อยขึ้น และไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงในรถของเราก็ต้องแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ประเภทหนึ่งคือไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงแบบติดตั้งในตัว ซึ่งจะรวมอยู่กับปั๊มน้ำมันที่อยู่ในถังน้ำมันโดยตรง การเปลี่ยนต้องถอดเก้าอี้นั่งด้านหลังออกและค่อนข้างยุ่งยาก ราคาค่าบริการในการเปลี่ยนก็จะแพงมาก ดังนั้นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์จึงออกแบบในขณะนั้น จึงออกแบบให้ปริมาณการเก็บฝุ่นค่อนข้างสูง เพื่อหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนบ่อยๆ ปริมาณการเก็บฝุ่นโดยทั่วไปอยู่ที่ประมาณ 18-40 กรัม น้ำมันจากปั๊มน้ำมันที่ถูกต้องสามารถใช้ได้ประมาณ 10-20 ตัน ถึงแม้จะมีอัตราการใช้น้ำมัน 10 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร การขับเฉลี่ย 100,000 กิโลเมตรไม่มีปัญหา ดังนั้นไส้กรองที่ติดตั้งในตัวสามารถเปลี่ยนได้ทุก 100,000 กิโลเมตรโดยไม่มีปัญหา และอีกประเภทหนึ่งคือไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงแบบภายนอก เมื่อยกรถขึ้นจะเห็นในช่วงกลางของระบบจ่ายน้ำมัน การเปลี่ยนก็สะดวกกว่า ใช้เวลาเพียง 10 นาที ดังนั้นออกแบบให้ปริมาณการเก็บฝุ่นค่อนข้างน้อย โดยทั่วไปจะอยู่ที่ 8-15 กรัม ก็สามารถวิ่งได้ประมาณ 50,000-60,000 กิโลเมตร แต่ผู้ผลิตมักจะแนะนำให้เปลี่ยนตามรอบที่เร็วกว่า ไม่สามารถรอให้ปริมาณการเก็บฝุ่นเต็มแล้วค่อยเปลี่ยนได้ และต้องพิจารณาว่าบางเจ้าของรถเติมน้ำมันที่มีคุณภาพต่ำ ในสภาวะปกติ ขอแค่คุณเติมน้ำมันจากปั๊มน้ำมันที่ถูกต้อง ไส้กรองภายใน 100,000 กิโลเมตร ไส้กรองภายนอก 40,000 กิโลเมตร หรือเปลี่ยนตามความต้องการในคู่มือรถ วิ่งเพิ่มอีก 13 กิโลเมตรก็ไม่เป็นปัญหา หากเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันเล็กๆเป็นเวลานาน หรือเติมน้ำมันที่ส่งถึงบ้านไม่เพียงแต่ไม่สามารถทำให้ยืดระยะเวลาการใช้งาน เรายังต้องทำล่วงหน้า เพราะปริมาณสิ่งปนเปื้อนในน้ำมันนั้นสูงมาก แต่ต้องระวังเมื่อเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง ความสัมพันธ์ระหว่างโรงงานที่ผลิตหรือไม่ผลิตไม่สำคัญมาก แต่ต้องไม่ซื้อสินค้าปลอมคุณภาพต่ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไส้กรองชนิดกระดาษ ไส้กรองอากาศและไส้กรองแอร์ในรถเราส่วนใหญ่จะเป็นชนิดกระดาษ แบบที่แพงหน่อยประมาณ100กว่าบาท จะใช้เส้นใยจากเยื่อไม้ แบบที่ถูกจะอยู่ที่ประมาณ 1020 บาท ใช้เยื่อกระดาษรีไซเคิลผสมกับแป้งและผงแป้งทัลคัม วัสดุประเภทนี้ใช้สำหรับไส้กรองอากาศและไส้กรองแอร์ไม่มีปัญหา เพราะมันมีประสิทธิภาพในการกรองแต่กลัวความชื้น ถ้ามีความชื้นผงแป้งทัลคัมและแป้งจะจับกันหรือหลุดออก ดังนั้นไม่สามารถใช้กับไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงได้ ก็คือเหมือนกับการเติมแป้งและผงแป้งทัลคัมลงในน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นระยะๆ แต่ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงคุณภาพต่ำที่บางส่วนมุ่งเน้นผลกำไร ก็กล้าจะให้คุณใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไส้กรองของแท้ที่มีการระบุว่าเป็นของบางยี่ห้อแต่ราคาถูก แน่นอนว่ามันเป็นพื้นที่เสี่ยงมีอัตราสินค้าปลอมสูงถึง 70% ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องกังวลว่าสินค้าจะเป็นของแท้จากโรงงานหรือไม่ เมื่อเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงให้หาช่างซ่อมที่มีขนาดใหญ่ เปลี่ยนไส้กรองจากแบรนด์ที่ดีก็เพียงพอ อาจจะมีราคาสูงกว่าแต่ค่อนข้างปลอดภัย หรือจะสั่งซื้อจากร้านออนไลน์แล้วนำไปเปลี่ยนที่อู่ซ่อมโดยจ่ายค่าแรง กล่าวง่ายๆคือไม่จำเป็นต้องมุ่งหวังให้เป็นไส้กรองจากโรงงาน แต่ต้องไม่ซื้อตัวสินค้าปลอมที่มีคุณภาพต่ำ เจ้านายที่เห็นที่นี่น่าจะเข้าใจเกี่ยวกับไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงในระดับหนึ่ง เจ้านายที่ยังไม่ได้ติดตามขอให้กดติดตาม ทุกวันมีข้อมูลที่มีประโยชน์แบบนี้ ต้องเปลี่ยนทุก 2-3 หมื่นกิโลเมตรใช่ไหม แน่นอนว่าไม่ใช่ เพราะน้ำยาหล่อเย็นก็มีคุณภาพดีและไม่ดี มีการแบ่งแยกระหว่างชนิดที่มีประสิทธิภาพยาวนานและประสิทธิภาพสั้น วันนี้เราจะพูดถึงหลักการพื้นฐานของน้ำยาหล่อเย็นอย่างละเอียด และช่วงเวลาการเปลี่ยนและข้อควรระวังก็จะถูกอธิบายให้ชัดเจน ช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะครับเจ้านาย งั้นเรามาเริ่มต้นพูดต่อกันเลย หน้าที่ของน้ำยาหล่อเย็นก็คือการระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ เพียงแค่เครื่องยนต์เริ่มทำงาน มันก็จะเริ่มไหลภายในเครื่องยนต์ ดูดซับความร้อนรอบๆห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์ แล้วน้ำร้อนที่ดูดซับความร้อนจะไหลไปยังด้านหน้าเพื่อระบายความร้อน จากนั้นกลับมาหมุนเวียนภายในเครื่องยนต์อีกครั้งเพื่อดูดซับและระบายความร้อน ง่ายๆคือระบบน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์ ถึงแม้ว่าคุณจะเติมน้ำประปาก็ยังสามารถทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ตามปกติ วิ่งได้ไม่มีปัญหา แต่ปัญหาคือน้ำยาหล่อเย็นจะไหลอยู่ภายในเครื่องยนต์ รวมทั้งหม้อน้ำชุดน้ำและปั๊มน้ำเป็นต้นที่ทำจากวัสดุโลหะ น้ำประปาไม่สามารถป้องกันสนิมหรือหินปูนได้ เมื่อเวลาผ่านไปนานจะทำให้ท่อและทางน้ำอุดตัน รวมถึงชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ที่เกิดสนิม ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนเมื่อเกิดสนิมขึ้นรถยนต์ก็จะใช้การไม่ได้ และอุณหภูมิของน้ำในบางเครื่องยนต์จะสูงกว่า 100 องศาเซลเซียส การใช้น้ำประปาอาจทำให้น้ำเดือด ในฤดูหนาวทางเหนืออุณหภูมิจะอยู่ต่ำกว่าศูนย์ การใช้น้ำประปาอาจทำให้เกิดน้ำแข็งได้ ดังนั้นการใช้น้ำประปาจึงไม่เหมาะสม จึงต้องการให้ของเหลวหล่อเย็นในระบบน้ำหล่อเย็นนี้ ต้องมีคุณสมบัติป้องกันสนิมป้องกันหินปูน และต้านการออกซิเดชัน จุดเดือดสูงและจุดเยือกแข็งต่ำ นี่คือของเหลวหล่อเย็นที่ป้องกันการแข็งตัว ชื่อเต็มเรียกว่าของเหลวหล่อเย็นป้องกันการแข็งตัว ส่วนประกอบหลักของของเหลวหล่อเย็นนี้คือน้ำและเอทิลีนไกลคอล ซึ่งคิดเป็นมากกว่า 95 ของของเหลวหล่อเย็นทั้งหมด สิ่งเหล่านี้เป็นของราคาถูกทั่วไป แต่คุณค่าหลักอยู่ที่สารเติมแต่ง ซึ่งมีไม่ถึง 5 ความแตกต่างโดยรวมของของเหลวหล่อเย็นป้องกันการแข็งตัว คือสารเติมแต่งที่ไม่ถึง 5 ที่กำหนดความแตกต่างนี้ ความแตกต่างหลักคือความสามารถในการป้องกันสนิม น้ำหล่อเย็นระยะสั้นใช้เกลือกรดอนินทรีย์ อายุการใช้งานก็แค่ 2-3 ปี ประมาณ 4-5 หมื่นกิโลเมตร มันก็ไม่มีความสามารถในการป้องกันสนิมแล้ว น้ำหล่อเย็นระยะยาวจะใช้กรดอินทรีย์ ความสามารถในการป้องกันสนิมจะมีอายุยาวนานขึ้น รวมกับสารเติมอื่นๆ อายุการใช้งานสามารถถึง 10 ปีขึ้นไป แล้วน้ำหล่อเย็นในรถของเราต้องเปลี่ยนบ่อยแค่ไหน ก็ต้องดูช่วงเวลาในการเปลี่ยนของน้ำหล่อเย็นในคู่มือรถ ถ้าช่วงเวลาที่แนะนำในการเปลี่ยนค่อนข้างนาน นั่นหมายความว่ามันเป็นน้ำหล่อเย็นระยะยาวที่ให้คุณใช้ ถ้ายังไม่ถึงเวลาเราก็ไม่ต้องสนใจ แต่อย่างไรก็ต้องตรวจสอบบ่อยๆ ถ้าตรวจสอบระหว่างทางน้อยลง มันก็แค่สูญเสียน้ำไปบ้าง งั้นเราก็เติมน้ำบริสุทธิ์หรือน้ำกลั่นลงไปก็พอ จะไม่เปลี่ยนแปลงส่วนผสมแต่ห้ามเติมน้ำประปา และไม่ต้องหาน้ำที่มีสีเหมือนกันเติมกลับ สารเติมที่ใช้จะแตกต่างกัน ส่วนผสมเปลี่ยนไป ความสามารถในการป้องกันออกซิเดชันและสนิมก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย หากต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนเป็นประเภทระยะยาว สามารถเปลี่ยนเป็นของแท้จากโรงงาน หรือสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำหล่อเย็นระยะยาวจากแบรนด์ใหญ่ๆอื่นๆ แต่ก่อนเปลี่ยนต้องทำให้ของเก่าหมดก่อน ไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้ จะทำให้ส่วนผสมของสารเติมเต็มและผลลัพธ์เปลี่ยนไป หากมันแนะนำให้เปลี่ยนในช่วงเวลาที่สั้น นั่นแสดงว่ามันให้คุณใช้น้ำหล่อเย็นระยะสั้น เราก็เปลี่ยนตามระยะเวลาที่มันแนะนำได้เลย แต่ต้องระวังไม่ให้ซื้อตัวปลอม แต่ก็ไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้เช่นกันต้องเปลี่ยน แม้ว่าจะอยากขับให้มีระยะทางมากขึ้น ก็ต้องตรวจสอบบ่อยๆ ตรวจสอบสีและปริมาณสิ่งสกปรกในนั้น อย่ารอให้เกิดสนิมรั่วก่อนที่จะซ่อมใหญ่เครื่องยนต์ สรุปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นน้ำหล่อเย็นระยะยาวหรือระยะสั้นก็มีอายุการใช้งาน ตามทฤษฎีแล้วต้องเปลี่ยน แค่บางตัวของน้ำหล่อเย็นมีสารเติมเต็มที่ดีกว่า มีความสามารถในการป้องกันสนิมที่ดี อาจจะขับรถจนเป็นขยะก็ไม่ต้องเปลี่ยน แต่ก็มีรถหลายรุ่นใช้ของน้ำหล่อเย็นทั่วไป ความสามารถในการป้องกันสนิมนั้นค่อนข้างต่ำ ดังนั้นการเปลี่ยนทุก 2-3 หมื่นกิโลเมตรก็เป็นเรื่องปกติ รถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน ต้องดูคำแนะนำเกี่ยวกับรอบการเปลี่ยนของคู่มือรถ ควรให้ความสนใจกับการตรวจสอบคุณภาพน้ำบ่อยๆ สุดท้ายหากคุณไม่เคยติดตามสวนเจ้าของก็สามารถติดตามได้ ทุกวัน